เรื่องราวในชีวิตไม่เคยแย่ คนที่แย่คือคนที่ทำมันไม่ได้ต่างหาก เราเอาแต่พูดว่าฉันทำไม่ได้อยู่ตลอดเวลา แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ครับ เมื่อเราหวังแต่เราไม่ลงมือทำ และเมื่อไหร่มันจะเกิดผล จงออกไปหว่านเมล็ด พืชต่างๆที่คุณต้องการอยู่ในหัวใจของคุณ จับมันโยนไปให้ไกล และโยนมันไปให้ทั่ว แล้วทำไมถึงต้องทำเช่นนั้น เพราะมันต้องคอยฤดูฝน หรือคอยน้ำจากบาดาลที่คนอื่นสร้างมา สิ่งสำคัญก็คือ มันจะรอไม่ได้ถ้าไม่มีคนที่เต็มใจไปหว่านเมล็ดมันออกไป น้องศิษย์หลวง วันนี้คงไม่ใช่เรื่องยากที่ควรลงมือทำ แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องกระทำด้วยตัวเราเอง ออกไปหว่านเมล็ด ออกไปสร้างพืช ออกไปสูดลมหายใจ ออกไปทำความคิดให้ต่างๆนานา ให้มันเกิดเป็นผลได้ด้วยตัวเองไง นั่นก็คุ้มค่าสำหรับที่เราจะยืนอยู่บนโลกนี้แล้ว จงภูมิใจและจงดีใจ ว่าวันนี้เรายังมีชีวิตที่จะไม่ตายของใครและทั้งหลายในโลกใบนี้ สบายดี